สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมมาติดตามความคืบหน้าการปลูกข้าวโพดหวานของไร่ประภาวดินนะครับ ของพี่ต๋องครับ แหมกำลังขึ้นเขียวปึ๊ดเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ พี่ต๋อง อยู่ไส โอ้โห เดี๋ยว โอ้ย อู้ โอ้โห เฮ็ดหยังอยู่
จับหนอน จับหนอน
ฮะ
จับหนอน
จับหนอน <laughs> จับหนอนนี่หยังล่ะ
หนอนกินข้าวโพด
โอ้ย ข้าวโพดคืองามแท้ ฮะ
เจอปุ๋ย
ได้ปุ๋ยบ่
ครับ ได้ปุ๋ยฟรี
วันนี้วันที่ 15 มีนาคม 2564 นะครับเพื่อนๆ ข้าวโพดพี่ต๋องนี่ ปู้ เขียวสวยมากเลยครับ นุ่นนุ่นนุ่น ดูเพื่อนๆ อายุเท่าใดล่ะพี่ต๋อง ข้าวโพด
ตอนนี้ 60 วันครับ โอ้ย พรุ่งนี้ 60 วัน
60 วัน อายุมันเท่าใด
ตอนนี้ 59 วันแล้ว ปลูกได้ 59 วันแล้ว
บ่ อายุเก็บเกี่ยวนั่น
อายุเก็บเกี่ยว 75 ครับ
75 มื้อได้ฝักข้าวโพด
ครับ
ก็ อ่ะ อันนี้ 60 มื้อ
ครับ
ก็เหลืออีก 10 มื้อ
เหลืออีก 10 มื้อ
มันสิแม่นบ่ บ่แม่นดอกนี่
ฤดูฝนมันจะอยู่ 75 วัน แต่ฤดูแล้งนี่ผมดูแล้วนะ มันน่าจะเลื่อนไปเป็น 80 ไว้
โอ้ย ผมต่อให้ 85 มื้อเลยอะ
ครับ เพราะว่าฤดูฝนปลูกครั้งที่แล้วนี่ 75 วัน
อ๋อ อันนี้หน้าแล้งเนาะ
ครับ หน้าแล้งมันน่าจะยืดอายุไปอีกนิดหน่อย
โอ้ย แต่ว่าสวยมากเลยครับ นี่เขียวปึ๊ดเลยครับ แล้วก็ให้น้ำด้วยระบบ
ระบบน้ำหยด
ระบบน้ำหยดนะครับเพื่อนๆ โอ้ย นุ่นๆ สายยาง โอ้ สวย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  แสดงว่าอีกบ่กี่มื้อก็ฮู้ผลเนาะ
ครับ
พันธุ์หยังเกาะ
พันธุ์ไฮบริด 59
เสียไปขายไสล่ะบักหลายหนึ่งนี่
ทำสัญญากับบริษัทไว้แล้วตัวนี้
เทื่อก่อนก็เฮ็ดสัญญาอยู่บ่แม่นบ่
เทื่อก่อนบ่ได้เฮ็ดสัญญา
หืม
เทื่อก่อนนี่กะว่าสิไปขายเอง
โอ้
แต่ครั้งนี้นี่คือเอาเมล็ดพันธุ์จากบริษัทเข้ามา
อ๋อ รอบก่อนนี่พี่ต๋องเขาประสบปัญหานิดหนึ่งนะครับ คือวันที่ขายเนี่ย บังเอิญโรงงานปิดครับ
ตรงกับวันหยุดพิเศษ
เออ ตรงกับ
วันสงกรานต์
วันหยุดพิเศษของภาครัฐเขาที่เขาประกาศหยุดยาวนะครับเพื่อนๆ โอ้ย เลยขายแบบแหมได้แต่ทุนก็พอใช่ไหม
ครับ
โอ้แต่ครั้งนี้นี่คงไม่เกิดปัญหาแบบนั้นเนาะพี่ต๋องเนาะ
ครับเพราะว่า เมล็ดพันธุ์เราเอาจากบริษัทเข้ามา
โอ้ อันนี้รูปไพ่นี่ โว้ย <laughs> โอ้โหอย่างเท่เลยครับเพื่อนๆโอ้ให้ผมจักโตงนะขอหลายรอบแล้วคือบอกไม่จักเถื่อ
ครับ
<laughs> สุดยอดเลยครับ ไร่ข้าวโพดของพี่ต๋องนะครับไร่ประภาวรินทร์ปลูกมาได้60วันแล้วครับ อีก10กว่าวันตามกำหนดนะครับก็
โอ้ทุเรียนผมก็
ฮะ
โอเคนะผู้การ
ใส่
นี่
ทุเรียนบ่
เออ
<laughs>
ว่าแต่มันสิตาย
เดี๋ยว โอ้ โอ้ เดี๋ยวได้ยืนเพียงเอวบ่
ครับ ครับ
จักเดือนล่ะ
6 เดือนครับต้นนี้
โอ้ต้นนี้ครับเพื่อนๆทุเรียนพันหมอนทองแม่นบอกพี่ตอง
ครับหมอนทองครับ
คลุมด้วยฟางข้าวครับ
คลุมด้วยฟาง เพราะว่าอากาศร้อน
เอ่ะ อันนี้เป็นสูตรพี่ตองเขานะครับ
ครับสูตรผม คุมความชื้น
<laughs> ก็รักษาความชื้นได้ดีทีเดียวเหมือนกันครับ
ครับระบบน้ำ
แล้วก็ให้น้ำด้วยระบบสปริงเกอร์ครับ
สปริงเกอร์
ทุเรียนของพี่เขาก็ปุ๊บเพียงเอวแล้วครับ บ่แม่น4ดอกหาเดือนแล้ว
5-6 เดือนแล้วของผม
ไปเบิ่งอีกนะเบิ่งเนี้ย เบิ่งต้นอื่นนั่น
ครับ
ปุ๋ยที่พี่ต๋องเขาใช้นะครับก็เป็นปุ๋ย ชนิดเดียวกับที่ผมใช้นะครับคือปุ๋ย
มีลูกจันทองครับ
เอียงเกาะ
ลูกจันทอง
ปุ๋ยลูกจันทองนะครับ
ครับ
ต้นนี้ก็สวยครับ พี่ต๋องเขาเอาทุเรียนต้นเล็กมาเกือบทั้งหมดเลยนะครับมาปลูก
ครับ ต้น50 บาท
ต้น50 บาทบ้าง100 บาทบ้าง
ครับ
ต้นนี้ก็กำลังแตกยอด โอ้ยแตกยอดซะสวยเลยครับ สวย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 ต้นนี้นี่ ติดแล้ว 1000% ครับเพื่อนๆ อู้ต้นนี้สวยครับสวย เอียง
ถั่วดิน
โอ้ยยังเอาถั่วดินมาปลูกอีก
ปลูกไปกินครับตัวนี้
โอ้ย จะเอาถั่วดินมาปลูกไว้กินแต่จริงๆแล้วถั่วนี่พืชตระกูลถั่วมันสร้างไนโตรเจนนะครับเพื่อนๆช่วยทำให้ ดินอุดมสมบูรณ์ พืช ที่ปลูกอยู่รอบๆถั่ว ก็จะได้รับปุ๋ย ตัว N <laughs> โอ้นู่นครับทุเรียน เป็นแนวไปเลยครับ ปลูกระหว่างร่องของข้าวโพดครับเพื่อนๆสวยงามทีเดียวครับไร่ของพี่ต๋องเนี่ย โอ้ น่าดีใจกับแก <sighs> ขนาด ดูแลแบบ
น้ำไม่ค่อยถึง
ไม่ค่อยเอาใจใส่น้ำก็ไม่ค่อยลด
น้ำไม่ค่อยถึง
<laughs> ผมว่าจะตายแหละไม่ตายแหละ
อืม
ยังติดครับทุเรียนเนี่ย
เล่นแบบให้มันอดทนหน่อย
อ๋อ <laughs> สร้างให้มันอึด
พันอึด ครับ
พี่ต้องปลูกทุเรียนพันธุ์หยังแน่
มีหมอนทอง
มีหมอนทองเท่าใด
หมอนทองนี่ประมาณ60ต้น
หมอนทอง60ต้นอีหยังอีก
แล้วก็มูซังคิง มูซังคิงนี่ประมาณ18ต้น
18ต้น
พวงมณี18ต้น
อ๋อพวงมณีอีก18ต้น
กับน้ำดำ18ต้น
น้ำดำอีก18ต้นโอ้
ครับ ทุกพันเลย
<laughs> ทุกพันเลยครับเพื่อนๆ
รวมมิตร
ก็เป็นไร่ รวมมิตรทุเรียนนะครับเดี๋ยว ใหญ่โตขึ้นมานี่ พี่ต๋องสิเปิดเป็น มองดูงานเลยเนาะ
ครับ สายดูงานไป
<laughs> อีก10กว่าวันครับเดี๋ยวมาเก็บข้าวโพดด้วยกันนะครับเพื่อนๆแม่นบ่พี่ต๋อง
ครับ
บ้านนี้ล่ะสิได้กินต้มข้าวโพด
อืม
แบบน้ำใจ
งานครับ
<laughs> ไร่ประภาวรินทร์ สวยทีเดียวครับเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ต๋องมากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับท่านเสรีพิสุทธิ์หุ้ยบ่แมน <laughs> ติดตามพี่ต๋องด้วยนะครับ <laughs> โอ้ใส่เสื้ออย่างเท่เลยขอตัวหนึ่งเด้อ
ครับครับ
หาใหม่แน่
ได้ได้
<laughs> โอ้ขอบคุณพี่ต๋องครับขอบคุณมากพี่ต๋องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ